ดีดออกมาทางด้านกางเกงแดงนี่ออกนะครับออก เป็นลูกทุ่มทางด้านของระนุก ระนุกทุ่มมาให้เพื่อนหมายเลขเจ็ดจอมลีลาจอมลีลาซัดตูมเดียวข้ามคาน เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งจะเตะโดยหมายเลขสิบสี่จากระนุก ซัดตูมเดียวไปลูกยังอยู่ทางด้านของมโนทันไหมมโนขึ้นมาแล้วครับมโนมโนไวทีเดียวครับลูกนี้ซัดตูมเดียวมาจังหวะนี้อยู่ทางมโนอีกครั้งหนึ่งซัดตูมเดียวไปสวยทีเดียวครับสับขาหลอกจังหวะสุดท้ายยังไม่ได้ยิงซัดตูมเดียวโอ้ยลูกนี้นี่ super save อีกแล้วทางด้านลูกหมายเลขสิบเจ็ด กางเกงแดงออกอีกแล้วนะครับไม่ไหวออกไปพักผ่อนเอา ไอ้น้องๆลงนะครับ ออกด้านข้าง เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของระนุกอีกครั้งหนึ่ง
เออพี่โคกสนามเลยเนาะจำนี้
จะเตะโดยวันซ้อนนี่วันที่ห้ายังชิงชนะเลิศยังเตะอยู่เหมือนเก่าคนเก่าๆยังอยู่ที่ทางด้านหมายเลขห้าหมายเลขห้าจอมนีลาดีกลับมา ดีกลับมาแต่ว่าไม่พ้นทางด้านของ มโนสกัดออก ระนุกทุ่มอีกอยู่ที่หมายเลขสิบสี่สิบสี่ซัดตูมเดียวเลยครับนี่ไปหน้าประตูนุ่น เข้าไปให้ออกด้านหลังเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูตรงหน้าประตูอีกครั้งหนึ่ง ดีดมาลูกยังอยู่ทางด้านของ มโนมโนดีดมาสวยเดียวลูกนี้ข้าเท้าของมโนอีกครั้งหนึ่งยังอยู่ที่กัปตันทีมดีดมาสวยเดียวครับลูกนี้ไม่มีใครจังหวะสุดท้ายเข้าสองผู้รักษาประตูทางด้านระนุก ลูกนี้หมายเลขห้าไปอีกแล้วครับหมายเลขห้าขึ้นไปอีกแล้วหมายเลขห้าขึ้นไปส่งให้เพื่อนสวยเดียวแต่ว่าจังหวะช้ายังอยู่ที่หมายเลขหกหมายเลขหก แฮนด์บอลนะครับทางด้านหมายเลขหก สวยนะครับเล่นเร็วทันทีดีดออกมาออกด้านหลังเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของระนุกอีกครั้งหนึ่ง
บนวัดกุมจับเรือนักจัดกับ อ่าเราจับอยู่เลย <laughs> จับอยู่เมียจับเมืองนี่ ก็เรจะ
เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูนะครับโดยหมายเลขเจ็ดซุปเปอร์สตาร์แห่งระนุก
จะโตจะโตแต่ เออ อ่าเมียทักไม่จับไม่จับโกไม่จับ
สาตูมเดียวไปออกไปด้านข้างนุ่นให้เพื่อนสวยเดียวลูกยังอยู่ตรงนี้หมายเลขสิบสี่หมายเลขสี่ทันไหมยังทันอยู่ระหว่างสิบสี่กับจานโอ้กับไอ้มาโนมาโนมาโนมาอีกครั้งมาโน มาโนระบุโอ้ยจังหวะนี้นี่ สุดยอดเลยครับทั้งซุปเปอร์สตาร์ทางด้านของ ทางระนุกนี่ดีต่อไปอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขสิบสี่ทางด้านกัปตันทีมอยู่ทางด้านของมโนมโนไขว้มาจังหวะสุดท้าย ดีดกลับมาโอ้ไม่มีใครครับจังหวะนี้ระนุกเอาไปแล้วครับระนุกระนุกขึ้นไปสวยเยี่ยมระนุกดีดออกด้านข้างดีดออกด้านข้าง สับขาหลอกอีกครั้งหนึ่ง ออกด้านข้างนะครับนี่ทางด้านระนุกจะได้ทุ่มโดยหมายเลขห้าคู่ขี้สูสีนะครับนี่ถ้าไม่เพียงพล้ำแต่ครึ่งแรกนี่ถือว่าสบาย ได้แน่สามพันแต่ไม่รู้วันไหนนะครับ ทุ่มเข้าไปแค่หนึ่ง ลูกยังอยู่ทางด้านของ เอาละครับทาง มโนนะครับมโนได้ทุ่มทุ่มมาสวยเดียวมโนมโนซัดตูมเดียวมาทันไหมลูกนี้นี่ โอ้ยไปอีกแล้วครับโอ้โห นี่นี่ขนาดซุปเปอร์สตาร์นะครับนี่เอาไม่อยู่นะครับ